เสือดาวน้อยขี้กลัว มันเยี่ยมไปเลยที่มีพี่ชายอยู่ด้วยเกือบตลอดเวลา เขาเป็นคนที่คอยเล่นด้วย คอยยั่วโมโห และในบางโอกาสก็คอยกอดรัดฟัดเหวี่ยง ไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้ซุกตัวอยู่ในขนอุ่นๆ และนุ่มนิ่มของเขาอีกแล้ว แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่พี่ชายหรือแม้กระทั่งพี่สาวเขาเป็นกันนี่นะ แล้วเขาจะต้องยั่วโมโหได้เก่งมากๆอีกด้วยสิ ดูนายสิ เจ้าเหมียวขี้ขลาด พี่ชายของมันร้องทักขึ้น นายมันจอมอ่อนแอ พี่ว่าสักวันหนึ่ง นายคงตกใจกลัวจนลายจุดบนหลังของนายหลุดร่วงเป็นแน่ นายมันขี้กลัวเกินกว่าจะเป็นเสือดาวที่สมบูรณ์แบบได้ แต่เสือดาวน้อยภูมิใจในสิ่งที่มันเป็น ดังนั้นมันจึงไม่ใส่ใจพี่ชายของมัน แล้วก็แอบสงสัยอยู่ว่า พี่ชายของมันจะกลัวอะไรเหมือนกันบ้างไหม แต่ถึงแม้ว่าเขาจะกลัว เขาก็ไม่เคยแสดงออกให้เห็นเลย การเป็นสมาชิกที่ตัวเล็กที่สุดในครอบครัวนั้น เป็นสิ่งที่ท้าทายอยู่เสมอ แต่ก็มีบางสิ่งที่เสือดาวน้อยชื่นชอบ เสือดาวน้อยชอบที่มันสามารถวิ่งได้เร็วมาก ถึงแม้ว่าพี่ชายของมันจะสามารถวิ่งได้เร็วมากกว่าก็ตาม เร็วเข้า พี่เสือดาวร้องเรียก นายวิ่งได้เร็วกว่านั้นน่านายเป็นเสือดาวหรือตัวสล็อตกันเนี่ย แต่เสือดาวน้อยก็ไม่สามารถวิ่งเร็วกว่านั้นได้ การวิ่งเร็วเกินไปนั้นทำให้รู้สึกน่ากลัวและไม่ปลอดภัยอยู่สักหน่อย เสือดาวน้อยชื่นชอบการที่มันสามารถปีนต้นไม้ได้เก่ง ถึงแม้ว่าพี่ชายของมันจะสามารถปีนได้สูงกว่าก็ตาม เร็วเข้า พี่เสือดาวยั่วเย้า ลูกช้างยังปีนต้นไม้เก่งกว่านายเสียอีก แต่เสือดาวน้อยก็ไม่สามารถปีนสูงไปกว่านั้นได้ ความสูงทำให้มันเวียนหัวและอุ้งเท้าเล็กๆของมันก็สั่นอีกด้วย เป็นเรื่องธรรมชาติที่สุดในการที่คนเราจะมีความรู้สึกกลัว แต่เสือดาวน้อยก็ไม่ได้กลัวไปเสียทุกอย่างหรอกนะ แต่มันเป็นลูกแมวน้อยที่เฉลียวฉลาดซึ่งเป็นกังวลเกี่ยวกับอันตรายทั้งหลายที่มีอยู่ในป่าต่างหาก ดังนั้น ความกลัวบางอย่างจึงเป็นเรื่องที่มีเหตุผล ความกลัวช่วยให้พวกเราหาทางเลือกที่ปลอดภัยสำหรับตัวของเราเอง แต่ก็ยังมีความกลัวอื่นๆที่เกิดขึ้นแบบไม่มีเหตุผลอีกด้วย เรื่องราวของเสือดาวน้อยจะเป็นอย่างไรต่อไป ไปติดตามความสนุกกันต่อได้ในนิทานสองภาษาพัฒนาสมองเรื่องเสือดาวน้อยขี้กลัว